สวัสดีครับ วิดีโอนี้จะมาสอนวิธีจับ feebas ใน Pokemon Brilliant Diamond and Shining Pearl วิธีนี้เป็นวิธีใหม่นะครับ ใช้เวลาจับแป๊บเดียวเองครับ รับรองว่าเวลาที่ทุกคนใช้ในการวิดีโอนี้เนี่ย อาจจะมากกว่าเวลาที่เราใช้ในการเดินไปจับ feebas อีกด้วยซ้ำอ่า มาเท้าความมันก่อนแล้วกัน feebas เนี่ยมันอยู่ใน Mount Coronet เนาะแล้วพื้นที่ในการจับ feebas เนี่ยมันเปลี่ยนไปทุกวันครับ คือวันหนึ่งเนี่ยมันจะมีแค่ประมาณ สามสี่ ช่องเท่านั้นที่เราสามารถใช้จับ feebas ได้ ซึ่งมันเปลี่ยนไปทุกวันนะครับแปลว่าเราก็ต้องมานั่งสุ่มทีละช่องทีละช่องเงี้ยครับ กว่าเราจะเจอว่าช่องไหนเนี่ยที่เป็นที่จับ feebas ของเราในวันนั้นนะฮะ อ่า ทีนี้อะไรที่เปลี่ยนไปทุกวันเหมือนกันครับ ในเกมนี้เนี่ยคำตอบก็คือลอตเตอรี่ครับ และบังเอิญบังเอิญครับลอตเตอรี่เนี่ยมันใช้โค้ดเดียวกันกับการ gen ว่า feebas จะออกมาช่องไหน แปลว่าถ้าเรารู้ว่าลอตเตอรี่ของเราในวันนั้นน่ะมันเบอร์อะไรนะฮะ เราก็จะรู้ว่า feebas เราเนี่ยออกมาช่องไหนกันแน่ ตอนนี้ผมอยู่ที่เมือง Jubilife City ครับ พอเราเดินออกไปข้างบนนี่นะฮะ อยู่ตรงนี้ครับ Jubilife ที วี ครับ ที วี Station เข้าไปเลยครับ นี่คือลอตเตอรี่นะ ถ้า ไอ ดี match อะไรพวกนี้นะ เราก็จะได้รางวัล อ่า save แล้วอยากจะเอา lottery ticket หรือเปล่า อ่า ผมกดเร็วไปครับ ทุกคนครับ ผมกดเร็วไปนะครับ เอาเป็นว่าเวลาทุกคนใช้อันเนี้ย ก็อย่าไปกดเร็วแล้วกัน แต่ด้วยพลังแห่งการตัดต่อวิดีโอนะครับ ผมก็ไปดูมาว่า lottery ticket ของผมเนี่ย คือเบอร์ สามหกห้าหกเก้า ฮะ อ่า ทีนี้เนี่ย กลับไปดูครับ ช่องนี้นะฮะ มันเป็นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ตรงนี้แล้วก็อยู่ใต้คอมเมนต์นะครับ ถ้าผมใส่เบอร์ลอตเตอรี่ของผมไปนะครับ สามหกห้าหกเก้า อ่า ทีนี้เนี่ย มันก็จะบอกครับว่า feebas ของผมอ่ะอยู่ช่องไหนได้บ้าง feebas ตามไอ้นี้มันจะออกมาแค่ช่องสีแดงหรือว่าสีเขียวเท่านั้นนะครับ สีแดงหรือสีเขียวเท่านั้นครับ ไม่ใช่สีแดงและสีเขียว แปลว่าให้ลองสีแดงดูก่อน ถ้าสีแดงไม่มีเนี่ย ก็ไปลองสีเขียวต่อ เดี๋ยวหน้านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะกลับมาอีกรอบนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมจะพาทุกคนไป Mount Coronet กันก่อน ต่อไปนะครับที่ที่เราจะไปก็คือ Celestic Town นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ผมก็มารอทุกคนแล้วนะครับ ไปเลยครับ เดี๋ยวผมขอเปิด Repel ก่อน อ่าไม่ใช่ กดผิด อ่า นี่ Repel วิ่งครับ ทุกอย่างในเกมเริ่มต้นด้วยการวิ่ง ทีนี้ขึ้นไปด้านบนเลยครับ ผักหิน อ่า วิ่งขึ้นไปเรื่อยๆ ลงไปด้านล่าง เราจะอยู่ในที่ที่มีหมอกนะครับ มีหมอกแล้วไงครับ ก็ไปโปเกช ใช้ default ครับ อ่า ทีนี้เราก็อยู่ตรงหน้าน้ำตรงนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะเปิดแผนที่ที่ผมเจนเบอร์ออกมาได้ทีนึงนะครับ ทุกคนก็ต้องไปเจนเบอร์ตัวเองตาม ไอ ดี ของตัวเองนะครับ ลอตเตอรี่เนี่ย แล้วก็อย่ากดเร็วเหมือนผมแล้วกัน ถ้าดูนะครับ ผมจะอยู่ช่องที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ สี่ จากด้านขวาสุด แล้วก็ขึ้นมา สอง ช่องนะครับ ก็จะเป็นช่องสีแดงก่อน ผมต้องลองสีแดงก่อน ถ้าสีแดงไม่มีเนี่ย ผมต้องไปลองสีเขียวนะครับ แต่ว่ามันไม่ได้ช้าหรอกครับ เพราะว่าเรามีอยู่แค่สี่ช่องเนี่ย ก็ลองลองไปทุกช่องเลยก็ได้ feebas มีโอกาสออกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ถ้าเราถูกช่องอ่ะ อ่ะ หนึ่งช่องนะ สองช่อง สามช่อง สี่ช่อง ทีนี้ก็ขึ้นไปหนึ่งช่องแล้วตกเบ็ดจากด้านหน้านะฮะ เราอยู่ที่ช่องที่สองนะครับ พอตกเบ็ดไปเนี่ยก็จะเป็นช่องที่สามนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้เราอยู่ตรงนี้นะ ตกเบ็ดเนี่ยก็คือช่องสีแดงตรงนี้นะ นับช่องกันดีๆนะ อ่า ทีนี้ก็ใช้อะไรก็ได้ครับ ผมใช้กู๊ดรอดกันก็ได้ครับ อ่า ตกปลาไม่ได้ ตกปลาไม่ได้ทำไงดีครับ เรามาดูกันนะครับว่ามันจะมี ability โปเกมอนตัวไหนที่ช่วยได้หรือเปล่า มันมีประมาณ สาม ability นะครับ ที่ช่วยให้เราตกปลาได้ง่ายขึ้นนะครับ หนึ่งก็คือ No Guard นะครับ ซึ่งเราก็จะจับได้จากมาช็อป มาแชมป์ มาโชกตัวในที่นี่นะครับ ในถ้ำนี้มันก็มี แต่เหมือนผมจะมีตัวนี้นะ นี่ผมมี Trapinch ครับ Trapinch มี ability Arena Trap นี่ฮะ คือ Arena Trap เนี่ยมันทำให้โปเกมอนน่ะหนีไม่ได้นะ แต่ในเกมนี้เนี่ยมันจะเพิ่มความพิเศษขึ้นมาครับ ตรงที่ว่าโปเกมอนที่เราตกปลาเนี่ยก็จะตกปลาได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วย แปลว่าเราจะไม่มีโอกาสตกปลาวืดแล้ว แต่ว่าถ้าไม่มี Trapinch ก็เอามาแชมป์มาโชกในที่นี้ก็ได้ครับ มันจะมี ability No Guard อยู่ อ่า ตัวแรกได้ Magikarp ครับ ถ้าเป็นช่องที่มี feebas จริงๆอ่ะ มันมีโอกาสออกประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ แปลว่าถ้าเราตก สองสาม ทีแล้วเราไม่เจอเนี่ย เราก็หนีก็ได้ครับ โอ้โปเกมอนผมก็ช้าครับ เลเวล หกสิบ ยังช้ากว่า เลเวล สิบแปด เลย ก็ตกปลาไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวผมลองตกสองทีดูก่อน เพื่อความมั่นใจ อ่า นี่ไง พูดไม่ทันขาดคำครับ เจอแล้วครับ ก็เนี่ยแหละครับ วิธีการจับ feebas ง่ายๆครับ ผมใช้เวลาในการอัดวิดีโอนี้ ผมว่าถ้าไม่รวมที่ผมแบบเผลอวิ่งผิดวิ่งไปผิดที่หรือว่าแบบทำนู่นทำนี่ผิดนะ ใช้เวลาประมาณ สาม นาทีก็เสร็จแล้วฮะ โอเคครับ วิดีโอนี้วิดีโอสั้นๆนะครับ อย่าลืมนะครับ อย่ากดเร็วเกินไป เดี๋ยวลอตเตอรี่จะหายเหมือนผมอีก เราก็ต้องมานั่งรอมันต่อมานะครับ วันนี้ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่อง YouTube ของผม สวัสดีครับ